แท็กซี่พาแดกวันนี้ที่เส้นปทุมสายใน สามแยกโรงเรียนนันนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เป็นสามแยกโรงเรียนนันนะครับ ตรงนี้จะเป็นด้านในจะเป็นที่เก็บโรงรถขยะนะครับ นี่นะครับ สามแยกโรงเรียนนันนะครับ นี่นะครับ เราจะพามาชิมก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะครับ ร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวแกขายมาประมาณ 50 ปีนะครับ ก็สุดยอดอร่อยครับ มีทั้งเนื้อทั้งหมูนะครับ ขายตั้งแต่รุ่นพ่อเลยนะครับ นี่นะครับ ดูได้นะครับ ดูได้นะครับ นี่นะครับ ถามเจ๊แล้วเจ๊บอกขายมาประมาณ 50 ปีแล้วนี่ครับ นี่นะครับ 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 น้ำเดือดควันฉุยเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอาหารที่เราสั่งนะครับ นี่นะครับ เส้นหมี่เนื้อเปื่อยนะครับ 30 บาทนะครับ อันนี้เส้นหมี่หมูนะครับ 30 บาทนะครับ อันนี้บะหมี่แห้ง 30 บาทนะครับ อร่อยนะครับ นี่นะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับ ปีใหม่วิ่งรถหาตังค์ก่อนนะครับ แท็กซี่พาแดกนะครับ ดูได้ในยูทูบ ค้นหาพิมพ์บุญเหลือกล้วยทอง 0877148898 นะครับ ดูได้ในยูทูบ ติ๊กต็อกนะครับ จอดปุ๊บ กินปั๊บ ไปปี๊ดซีดๆ อร่อยๆ แท็กซี่พาแดก ขอบคุณครับ